จะรูปให้เบิ่ง
คนสวย
เดี๋ยวให้มันอยู่ แข้งขามันก็ใหญ่ มันได้เนี่ยนะพอกับมัน แม่มันกระดูกใหญ่ลูกมันกระดูกใหญ่พ่อมันกระดูกใหญ่
เย้น้องเงินล้านได้อจ้า
มันเป็นแผลนั่นแหละเป็นตุ่มนั่นแหละมันบดเท้า
อันก็มันเป็นโรคอิหยังก็
อืม
แม่ โรคลำปีนั่นน่ะ งานมันกระทบลูกมันดีอยู่มันบอกกระทบลูกมัน นี่แต่ง้อแม่พะนะ เราบ่มีแม่เพิ่นกินก็กินข้ากินแน่อีนี่แม่ มันบ่อะไรมันบ่ดิ้นน้ำเพิ่นเลือกมีแต่มากินเลือดว่า มีแต่แผลมีแต่เพิ่นดูดเลือดว่าซั่น อ้ากินเฟืองแม่บ่แม่นน้อยๆแม่ยะ
ให้ให้มันนอนเด้อ
ปล่อยเลือกกินแม่ กินข้ากินแน่ตัวอื่นเพิ่นบ่ได้กินดิบ่ได้กินเด้บ่ ปีหน้าก็เป็นสิบเอ็ดพุ่นละเด้บัด <laughs> ปีหน้า ปีหน้า ถ้าทับอีกออกมานี่อย่างน้อยก็ครึ่งปีอีนั่นจะอยู่ประมาณ จะอาจจะบ่ถึงปีดี เดี๋ยวมันกินวัตถุโสมันว่ายะก็เอาไปกินน้ำ เออ เราน้ำเดี๋ยวนี้อากาศมันบ่ฮ้อนมันก็ กินตัวเดียวนั่นล่ะ